สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ นี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่สิบสาม สิงหาคมหกห้า ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบสองที่ผ่านมานะครับ เฮดังๆอีกแล้วครับ เข้าสามนอยนะครับ สี่ห้านะครับ สี่ห้าเข้าล่าง พิเศษ ห้าหกเข้าล่างปกติ ตรงๆเลยนะครับ หนึ่งหกเข้าบน วี ไอ พี ก็ตรงๆอีกนะครับ เข้าบนตรงๆเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับวันที่สิบสองนะครับเข้าทั้งสามนอยนะครับ สมาชิกถูกกันเยอะนะครับใน YouTube นะครับ ประมาณนี้นะครับของวันที่สิบสองนะครับเรามาดูวันที่สิบ สิบสามนะครับซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเป็นนอยละสองสูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยนะครับ เป็นสูตรสองตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ มาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมีแปดสี่ สี่แปด หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง เด่นแปดวิ่งห้า นอยปกติ นอยปกติก็จะมีเก้าศูนย์ ศูนย์เก้า แปดศูนย์ ศูนย์แปด เด่นเก้าวิ่งศูนย์ นอยปกติ นอยปกติก็จะมีเจ็ดหก หกเจ็ด ศูนย์สอง สองศูนย์ เด่นเจ็ดวิ่งสอง ประมาณนี้นะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ น่าจะมา หลักศูนย์นะครับ เห็นไหมครับตามที่ผมบอกเมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบสาม สิบสองนะครับว่าให้มาให้ตามหลักห้านะครับทั้งสามนอยนะครับ เห็นไหมครับมาหลักห้า สี่ห้า ห้าหกนะครับ ดูเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เข้าเกือบ เกือบหมดนะครับ แล้วเด่นพิเศษนะครับไม่เข้านะครับนอกนั้นเข้าหมดนะครับ วันที่สิบสองปังมากนะครับสามนอยเลยนะครับ วันที่สิบสามประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับที่ผมว่า อย่าลืม หลักศูนย์นะครับหลักศูนย์นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ